สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองของวันนี้นะคะ วันนี้ทุกคนก็จะเห็นกระแป๋งแบบนี้นะคะ ที่ทำแบบนี้เพราะว่าข้างล่างมันเป็นดินนะคะ มันจะค่อนข้างที่จะ เอ่อ เลอะนะคะ เห็นไหมคะนี่ ก็คืออันนี้คือตอสามเหลี่ยมนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเห็นไม่ชัดเนาะ ไฟมันไม่ค่อยสว่างนะคะ มันเป็นตอสามเหลี่ยมที่หัวเนี่ยนะคะ คือว่าวิกราฟแหละ แต่ว่ามันน่ะ ไม่ติด กราฟแล้วเน่าแล้วเสียนะคะ ตอพวกนี้นะคะ วิก็จะเอามารียูสนะคะ เอ๊ะ รีไซเคิล เอ๊ะ รีอะไร รีอะไรไม่รู้นะคะ นี่นะคะ แบบนี้ นะคะ เป็นตอเก่านะคะ แบบนี้ ค่ะ ก็คือ วิก็จะมีตอหนามดำแบบนี้ เป็นหนามดำญี่ปุ่นนะคะ ก็คือ วิเนี่ยก็จะเอาหนะตอหนามดำเนี่ย นะคะ มากราฟนะคะ กับตอเอ่อสามเหลี่ยมที่มันผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ ก็คือกราฟซ้ำนั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่ถ้ามีปัญหาแบบนี้วิก็จะเอามาใช้แบบนี้เลยนะคะ ก็คือไม่กล้าไปกราฟหัวไม้ที่เป็นหัวไม้ ตัวใหม่หรือว่าหัวไม้ที่ยังไม่เคย อ่า หรือหัวไม้ที่แบบว่าเราต้องการกราฟนะ ส่วนใหญ่ถ้าเกิด เอ่อ มีปัญหาก็คือกราฟไปแล้วแล้วไม่ติดวิจะเอามากราฟตอหนามดำนะคะ เพื่อไม่ให้ใช้เพื่อแบบ ใช้ประโยชน์ต่อเนาะ ใช้ประโยชน์ต่อให้มากที่สุดนะคะ ก็จากคลิปที่วิเคยทำ ผ่านมานะคะ ก็คือคลิปกราฟตอหนามดำกับ ใบเสมานะคะ ก็คือส่งดีหัวอวบหน่ออวบมากนะคะ เวลาออกมาแล้วแต่ว่าวิไม่สามารถควบคุม เอ่อ เพี้ยหอยที่เกิดขึ้นจากตอได้นะคะ ก็เลยหลังๆก็เลยเลี่ยงมาใช้ตอสามเหลี่ยมนะคะ แต่เป็นตอสามเหลี่ยมที่เคยผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาลองทำกัน อ๋อ จะทุลักทุเลหน่อยนะคะ เพราะว่ากลัวบ้านเปื้อนนะคะ ถึงแม้ว่าบ้านจะเลอะปานใดก็ตามนะคะ ก็ยังกลัวเปื้อนอยู่ นะคะ อันนี้นะคะ อุปกรณ์ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ มีด เทปใสค่ะ แล้วก็ ต่อนะคะ อันดับแรกนะคะ นี่ตรงเนี้ยมันจะเป็น มันจะเป็นรอยตัดเก่า รอยปาดเก่านะคะ นี่จะปาดตัดออกก่อน เพื่อให้เหมือนเปิด เปิดหน้า เปิดหน้าไม้ที่เราจะกราฟให้เขาเชื่อมกันนะคะ จากนั้นวิก็จะตัด เป็นสองส่วน นะคะหนึ่งท่อนก็จะได้สองต้นแบบนี้นะคะ จากนั้นนี่คือหัวไม้เก่าของเรา เราก็จะนำมาปาดใหม่ ปาดใหม่ให้เจออ่า เนี่ยนะคะ ให้ดูดีๆนะคะ แล้วก็ปาดอันนี้ออกหน่อย เพื่อความ สวยงามนะคะ <laughs> แล้วก็ปาดออกนะคะ อันนี้ยังมีรอยอยู่เลยเนาะ ยังมีรอยดำอยู่เราปาด จนไม่เห็นรอยดำนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเอา ตอหนามดำมา แปะแบบนี้ นะคะ ปัญหาก็เกิดขึ้นนะคะ เมื่อวิไม่สามารถที่จะ ติดเทปใสได้นะคะ อันนี้วิจะติดเทปใสลงไปเลย วิไม่ได้ ไม่ได้ลองด้วยกระดาษทิชชู่แต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าตอหนามดำถึงจะติดกาวแต่ว่า ก็ยังสามารถที่จะแกะออกได้นะคะ แล้วก็หายรอยไปนะคะ เสียดายนะคะ เสียดายตอ เพราะว่าตอนี่ ต้องใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ ก็เสร็จไปแล้วหนึ่งตอนะคะ แบบนี้ ก็เหมือนกันค่ะ ก็คือวางไว้ไม่ให้โดนน้ำนะคะ เป็นปัญหาแล้วนะคะตอนนี้ คิดว่าทางนี้ คือทางก้นนะคะ ทางก้นมันนะคะ <laughs> เรามาลุ้นกันว่าเราจะกราฟหัวไม้ผิดไหมนะคะ ผิดด้านหรือเปล่าอย่างนี้นะคะ ลองดูก่อน อืม ก็น่าจะใช่แหละ ใช่ไหมล่ะ คงใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้โอเค อันนี้เป็นทางก้นนะคะ อันนี้เป็นทางหัว เพื่อความมั่นใจหั่นเอาอีกหน่อยนะคะ มีดนี่ถ้าเกิดคมกว่านี้ได้จะดีนะคะ ดูแล้ว วิน่าจะไม่ได้ รับเขาเลยนะคะ ปัญหานะคะ เนื้อฉีก โอเค แล้วก็เอามาอีกหนึ่งอัน ปาดนะคะ ตรงส่วนที่นะคะ ให้เจอ ให้เจอส่วน เอ่อ ท่อที่ดีนะคะ ไม่เป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ เหมือนเดิมค่ะ ติดกาว ค่อนข้างจะลำบากเลยนะคะ ไม่ได้ใช้มือที่สามกับสี่ช่วยนะคะ ปกติก็จะใช้มือที่สามกับสี่ช่วยนะคะ เต็มที่นะคะ สี่มือนะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค แปะ แปะให้อยู่นะคะ วิก็คิดว่าอยู่แล้วนะ เลอะนะคะ เช็ดก่อน แล้วก็อันนี้ โห ชุบ โอ้ ยังดีนะคะ ยังดีอยู่เลย แล้วเราก็ปาดไม้ของเรา แล้วก็แช่นี้กราฟก่อนเลย เดี๋ยวสลับอีกนะคะ กราฟตั้งแต่ที่ยังจำได้นะคะ อันนี้มีเวลานะคะ พอมีเวลาเลยนะคะ ก็เลยลองทำสองคลิปเลย เพื่อไม่ให้เสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์นะคะ ติดให้แน่นค่ะ ให้เขาอยู่ ก็ถ้าเขาเสียไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วิก็ ไม่ค่อยที่จะเครียดมากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าหนึ่งตอก็เป็นตอแบบ เคยใช้มาแล้วนะคะ ผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ เราก็จะไม่ได้เสียอะไรมากเท่าไหร่นะคะ มาต่อกันค่ะ เมื่อกี้นี่วิ่งไปปิดไฟนะคะ อันนี้เป็นตอแก่ เพราะว่าเขาเคย มีต้นอ่อนแล้วตรงนี้ นะคะ แต่วิก็จะลองดู ว่าจะใช้ได้ไหม อืม คิดว่า น่าลุ้นนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาลองลุ้นกัน ใครสนใจนะคะ ก็สอบถามมาได้เลยนะคะ อันนี้เป็นตอหนามดำญี่ปุ่น นะคะ คือซื้อมาแล้วก็ตัดกราฟตัดกราฟนะคะ เขาก็จะมีตออ่อนออกมาใหม่เรื่อยๆนะคะ ถามว่าถ้าตอเล็กขนาดนี้ หน่อที่ออกมาจะใหญ่ไหม ก็ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูของของเราเลยค่ะ ถ้าเราเลี้ยงดูตอแบบดีนะคะ ตอที่ออกมาก็สมบูรณ์ค่ะ ถึงแม้ว่าตอแม่จะเล็กนะคะ แต่ตอลูกก็ไม่ได้เล็กตามนะคะ นะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ เป็นคลิปง่ายๆเนาะ เป็นการกราฟ ตอนะคะ ใช้แล้วใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่นะคะ ตอเพราะว่าราคาสูงนะคะลำพังปลูกเองก็นี่นะคะ กว่าจะได้มาแต่ละตอยากเย็นเข็ญใจเหลือเกินนะคะ เพราะว่าโตช้านะคะ ก็วันนี้นะคะก็ขอจบ การกราฟ ตอหนามดำนะคะ บนตอสามเหลี่ยมที่ใช้แล้วนะคะ เคยผ่านการกราฟมาแล้วนะคะ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่องของวินะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อ จะได้ทราบข้อมูลหรือว่าคลิปใหม่ๆนะคะ เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ วันนี้ แคคตัสบ้านทองอ้วนนะคะ ก็ขอ ลาไปก่อนนะคะ วันนี้ก็ดึกแล้ว ยังไงทุกคนฝันดีนะคะ เดี๋ยววิก็จะกราฟต้นไม้ของวิ ต่ออีกสักนิดนึงนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตามเพจของวิด้วยนะคะ แคคตัสบ้านทองอ้วนนะคะ ฝากทุกคนช่วยติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ วันนี้ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย